เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าย่านกังนัมเป็นสวรรค์ของนักกินและนักช็อปค่ะทุกคน ใครที่หลงรักของน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ป้ากระป๋องจะพาไปชม 3 ร้านค่ะ เป็นร้านตุ๊กตาย่านกังนัมนะคะ ร้านแรกนะคะ LINE Friends Gangnam Flagship Store ค่ะ ร้านนี้เขาเปิดบริการเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม คศ 2019 นะคะทุกคน ตกแต่งได้น่ารักมากๆ สินค้าจาก LINE Friends มีให้เลือกเยอะมากๆเช่นกันค่ะ เช่นเคสโทรศัพท์ ตุ๊กตาหลากหลายแบบ น้องๆ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ กระติกใส่น้ำ เครื่องเขียน อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่มาพร้อมกับน้องหมีบราวน์เซรีนะคะ แล้วก็โคนี่อื่นๆ อีกมากมายค่ะ ราคาที่นี่นะคะเป็นมิตรค่ะ เหมาะกับการซื้อเป็นของฝากนะคะ มีจุดเช็คอินกับน้องตุ๊กตาตัวโตมากๆค่ะ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรตัวสีฟ้า หน้าเป็นรูปหัวใจสีแดงค่ะทุกคน ร้าน LINE Friends ตั้งอยู่ที่ 437 gangnam-daero เขตโซโซ กรุงโซลเกาหลีใต้นะคะ วิธีเดินทางมาที่ร้าน LINE Friends นะคะ นั่งรถไฟใต้ดินสายสีเขียว มาลงที่สถานีคังนัมทางออกที่ 10 ค่ะ จากนั้นก็เดินตรงขึ้นไปอีก 5 นาทีก็เจอร้านอยู่ซ้ายมือแล้วนะคะ ใครที่สนใจป้ากระป๋องใส่แผนที่ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ ร้านที่ 2 ค่ะ KAKAOFriends Gangnam Flagship Store นะคะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่ที่สุดร้านหนึ่งจากหลาย ๆ ร้านในกรุงโซล ตั้งอยู่ที่ย่านช้อปปิ้งกังนัม ร้านอยู่ริมถนนเลยนะคะทุกคน มีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ ชั้นที่ 1 เป็นโซน Royal และโซนพีชนะคะ เป็นการขายของทั่วไปพวกเครื่องเขียน อุปกรณ์มือถือและตุ๊กตาค่ะ ชั้นที่ 2 จะเป็นโซนเขียนจดหมายใส่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็มัฟฟี่เป็นเสื้อผ้าและของใช้ในบ้านนะคะ ส่วนชั้นที่ 3 เป็นโซนคาเฟ่ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 10โมงครึ่งจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ ที่อยู่ของร้านนะคะ 429 gangnam-daero เขตโซซอกรุงโซลเกาหลีใต้ค่ะ วิธีการเดินทางก็มาง่ายๆนะคะ โดยรถไฟฟ้าสถานีกังนัมหรือจะมาลงที่สถานีซินยอนทางออกที่ 6 แล้วเดินตรงไป 2 แยกนะคะ ประมาณ 5 นาทีร้านอยู่ซ้ายมือค่ะ พิกัดของร้านนะคะป้ากระป๋องใส่ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะทุกคน ร้านที่ 3 ค่ะร้านสุดท้ายแล้วนะคะ เสียดายจริงๆนะคะทุกคน ป้ากระป๋องหาชื่อร้านไม่เจอค่ะ และที่เสียดายที่สุดก็คือ แบตกล้อง GoPro ก็หมดด้วยนะคะ ไม่สามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ได้นะคะ ได้แต่ถ่ายภาพนิ่งมาให้ชมค่ะ ร้านนี้อยู่ติดกับถนนกังนัมค่ะ มี1ชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก1ชั้นค่ะ เน้นขายสินค้าราคาถูกนะ แต่คุณภาพดีมากๆค่ะ ขายตั้งแต่ของใช้เช่นหมวกกระเป๋ารองเท้าร่ม กิ๊บติดผมโบติดผมอื่นๆอีกมากมายนะคะ และที่ป้ากระป๋องชอบมากๆก็คือตุ๊กตาค่ะ เขามีให้เราเลือกอย่างเยอะมากๆและหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ละตัวก็น่ารักนะคะ คุณภาพนี่อย่างดี ราคาก็ถูกด้วยนะคะทุกคน ให้ภาพบรรยายดีกว่าค่ะ